ประเทศชิลีเป็นประเทศที่เดิมพันกับวัคซีนซิโนแวค ไว้สูงมาก ล่าสุดนะครับซิโนแวคนั้นประกาศแผนลงทุนใหม่ทุ่มงบเกือบ สองพัน ล้านบาท ตั้งศูนย์วิจัยโรงงานวัคซีนหลายชนิดในชิลี โดยบริษัทซิโนแวคไบโอเทคเอกชนผู้ผลิตยารายใหญ่ในจีน เดินหน้าขยายฐานการผลิต เตรียมเปิดโรงงานบรรจุและปิดผนึกวัคซีนในประเทศโซนลาตินอเมริกาอย่างชิลี ด้วยเงินลงทุนราว หกล้าน หกสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ หรือ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ล้านบาท ชิลีเป็นประเทศสามารถที่สามารถกระจายฉีดวัคซีนให้ประชาชนได้เร็วที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ส่วนใหญ่ใช้วัคซีน CoronaVac ของซิโนแวค ที่จะส่งไปแล้วกว่า หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดหก ล้านโดส โดยขณะนี้มีประชากรมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ฉีดวัคซีนแล้ว จากประชากรทั้งประเทศราว สิบเก้า ล้านคน แต่ก็ยังมียอดติดเชื้ออยู่ในระดับที่สูง โรงงานแห่งใหม่นี้จะตั้งอยู่ใกล้เขตซันติอาโก เมืองหลวงของชิลี คาดว่าจะเริ่มการผลิตได้ภายในไตรมาสแรกของปีหน้า นอกจากนี้ซิโนแวคยังมีแผนสร้างศูนย์วิจัยและพัฒนาที่เมืองอันโตฟากัสตาทางตอนเหนือของชิลีด้วย ที่ผ่านมาผู้บริหารซิโนแวคได้ลงพื้นที่ในชิลีเพื่อศึกษาความเป็นไปได้ในการสร้างโรงงานผลิตวัคซีนหลากหลายชนิด ทั้งวัคซีนโควิด สิบเก้า วัคซีนป้องกันเชื้อไวรัสตับอักเสบบี และไข้หวัดใหญ่ รัฐบาลชิลีนั้นเดิมพันกับวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ของซิโนแวคไว้สูงมาก อย่างการให้ทุนบางส่วนกับธุรกิจในท้องถิ่นที่ร่วมทดลองใช้วัคซีน CoronaVac และมีแผนจัดซื้อวัคซีนต่อเนื่องอีก หกสิบ ล้านโดสในช่วง สาม ปีข้างหน้า กระทรวงสาธารณสุขชิลียังระบุด้วยว่ากำลังมีการพิจารณาที่จะฉีดวัคซีนเข็มที่ สาม หรือ booster shot เพื่อต่อสู้กับไวรัสโคโรนากลายพันธุ์ เช่นสายพันธุ์เดลต้าที่กำลังเร่งอัตราการติดเชื้อทั่วโลก ทั้งนี้จากข้อมูลที่เผยแพร่โดยรัฐบาลชิลีเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาบ่งชี้ว่าวัคซีนโควิด สิบเก้า ของซิโนแวคนั้นมีประสิทธิภาพที่ ห้าสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในการป้องกันการติดเชื้อแบบแสดงอาการในประชาชนชาวชิลีที่ได้รับวัคซีนระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ถึงกรกฎาคม ขณะที่วัคซีนของไฟเซอร์มีประสิทธิภาพที่ แปดสิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และแอสตราเซเนกามีประสิทธิภาพที่ หกสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ การศึกษาของชิลีครั้งนี้เป็นการศึกษาประสิทธิภาพของวัคซีนในกลุ่มประชากรต่างๆ ทั้งที่ทั้งได้รับวัคซีนครบ สอง เข็มแล้ว ได้รับ หนึ่ง เข็มหรือยังไม่ได้รับวัคซีน โดยกลุ่มประชากรที่ศึกษาฉีดซิโนแวค แปดจุดหก ล้านคน ไบ ไบ ฉีดไฟเซอร์ไบออนเทค สี่จุดห้า ล้านคน และฉีดแอสตราเซเนกา สองจุดสาม ล้านคน แหล่งที่มาของข่าวจากแปลจาก รอยเตอร์ ดอท คอม